สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันมานานร่วมสิบกว่าวันนะครับ วันนี้ก็ ก่อนจะส่งงานช่างวัดก็มีงานมา มาอัปเดตให้ชมเหมือน เช่นเคยนะครับ วันนี้มีงานมาส่ง เป็นมีดปารังแล้วก็มีดทำครัวนะครับ ก็จะ มา มารีวิวนะครับ มารีวิวการใช้งานให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ มาชมเล่มแรกกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานมีดปารังนะครับ มีดปารังพร้อมซองคายเด็กนะครับ ของที่ลูกค้าสั่งเอาไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีดสเปคหนานะครับ เป็นแบบทิ้งผิวไฟหก สันหกมิลนะครับ แบบแกะลายนะครับ ตัวนี้ ขนาดใบมีดเก้านิ้วนะครับ ช่วงคอสองนิ้วด้ามหกนะครับ เล่มนี้น้ำหนักเก้าขีดนะครับ มีดตัวนี้ก็หลังจากที่ ลงคลิปเสร็จก็จะแพ็คส่งลูกค้าก็คงจะไม่ได้ทดสอบ ให้ได้ชมกันนะครับ เพราะว่ามีดปารังนี่ทดสอบมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ ไม่มีเวลาที่จะเก็บงานนะครับ เพราะว่างาน ค่อนข้างจะ เร่งรีบนิดนึงนะครับ ถ้าเกิด ทดสอบเสร็จก็จะต้องไปเก็บผิวเก็บอะไรอีกก็จะเป็นการเสียเวลานะครับ แต่วันนี้ก็จะมาทดสอบมีดครัวให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ มีดปารังสเปคนี้ราคาอยู่ที่ พร้อมซองไข่เด็กราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ด้ามนี้จะเป็นไม้ สาทรนะครับ นี่นะครับสเปคงาน มีดปารังพร้อมซองไข่เด็กนะครับ มาดูอีกเล่มหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีด ปารังเหมือนกันนะครับ สเปคเดียวกันกับเล่มเมื่อกี้นะครับ แต่เล่มนี้ จะเป็นงานมีดจะเป็นงานซองหนัง ซองหนังแท้แบบรองแผ่น พี อี กันสนิมนะครับ งานสเปคนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็น งานตัว หนานะครับ สัน หกมิลนะครับ แบบทิ้งผิวไฟใบมีดสิบนิ้วนะครับ คอสองด้ามหกนะครับ เจ้าของตัวใหญ่ก็ ขอเพิ่มขนาดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ งานก็พร้อมส่งในวันนี้แล้วนะครับ ก็คงจะไม่ได้ทดสอบให้ชมกันนะครับ เพราะว่า นี่นะครับสเปคนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมซองหนังแบบซับแผ่น พี อี กันสนิมนะครับ ก็เปรียบเทียบกันดูนะครับ ชอบแบบไหน ช่างวัดจัดให้ได้นะครับ เล่มนี้คุณสมบัติก็ซองไข่เด็กก็จะ บางเบานะครับ สามารถ จะป้องกันสนิมได้ ค่อนข้างจะดีกว่าซองหนังนะครับ เพราะว่าเราสามารถ ฉีดน้ำมันป้องกันสนิมแล้วก็ สามารถเสียบคาซองเอาไว้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วน ซองหนังก็ จะค่อนข้างที่ว่าจะ ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษให้ดีกว่าซองไฮเด็กนะครับ เพราะว่า หนังเวลาหน้าฝนก็จะค่อนข้างจะเกิดความชื้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดสนิมไวถึงแม้ว่าจะรองแผ่น พี อี ป้องกันไว้ให้อย่างดีแล้วก็ตามนะครับ ก็ต้อง หมั่นดูแลรักษาทำความสะอาดนะครับ หลังจากใช้งานทุกครั้งนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบสเปคให้ชมกันนะครับ ก็ต่อมาก็จะมา เป็นมีดมีดครัวนะครับ เป็นสเปคใหม่ที่ทำนะครับ ตัวนี้ใบมีดขนาด แปด นิ้วนะครับ ด้าม หก นิ้ว สันสีมิลนะครับ แบบทิ้งผิวไฟ นี่นะครับ เป็นมีดครัวนะครับ เอาไว้สับ เอาไว้ซอยนะครับ ก็จะไม่เน้นให้มัน มีความหนามากนะครับ ถ้าเกิดหนามากๆ มันก็จะ มันจะไม่ได้ในเรื่องของความเฉียบนะครับ เน้นใช้งานนะครับ หนักๆ มาดูเล่มถัดมาครับ เล่มนี้ก็จะเป็นงานสั่งนะครับ เป็นงานสั่งนะครับ เล่มนี้ลงใต้นะครับ เป็นงานทำตามแบบนะครับ พี่เขาส่งแบบมาให้นะครับ ก็ ทำตามแบบ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทดสอบการใช้งานให้ชมกันนะครับ เพราะว่าท่านที่สั่งนี้เป็น นายทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับ เป็นหน่วยซิลนะครับ ไม่ประสงค์ที่ว่าจะออกนามก็ ช่างวัดก็จัด งานตามแบบให้แล้วนะครับ เอาไว้ไปใช้งาน นี่นะครับ มาดูอีกเล่มครับ เป็นน้องเล็กครับผม ตัวนี้ใบมีด เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบสเปคกันนะครับ ชุดนี้จะเป็นงานเหล็กผานไถนะครับ จะเป็นงานเหล็กผานไถนะครับ จะ ค่อนข้างที่ว่าจะคมแล้วก็เหนียว เหนียวดีนะครับ เล่มนี้ราคามีดเปล่าอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สเปคนี้ พร้อมซองก็อยู่ที่ราคา สองพัน สี่ร้อย บาทนะครับ เล่มนี้ก็จะลดลงมาอีกหน่อยครับผม พร้อมซองราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ มีดเปล่าอยู่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะมาทดสอบ การฟันให้ดูนะครับ มาเริ่มจาก เล่มแรกนะครับ เป็นพี่ใหญ่นะครับ มาชมตัดกระดาษกันก่อน ก็ความความคมก็จะ เปิดคมๆให้ทุกเล่มนะครับ ก็ความคมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เปิดคมให้หวานๆทุกเล่มนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลอง ทดสอบฟันไม้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ฟันได้แบบ สบายครับผม นะครับ ก็องศาในการสับก็ค่อนข้างจะพอดีนะครับ เอาไว้สับ ฟักลาบก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรครับผมเล่มนี้ มาดูอีกเล่มครับ ต่อไปก็ สามารถฟันได้นะครับ ไม่ต้องห่วงใช้งานได้เต็มที่ครับผม มีดครัวที่ไม่ใช่แค่มีดครัวนะครับ สามารถฟันไม้ได้ครับผม สามารถใช้งานได้เหมือนมีดทั่วไปครับผม นี่นะครับ มาดูน้องเล็กกันครับ นะครับ นอกจากทำกับข้าวได้แล้วยังสามารถ ฟันฟืนได้ด้วยนะครับ ผมยังอยู่ครับผม นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวช่างวัดจะวางลิงก์ จะวางลิงก์ไลน์แล้วก็ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะครับ ก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ช่วงนี้ก็ ร่างกายก็ยังไม่เข้าที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ ช่างวัดหายโควิดมาก็ทำอะไรก็จะเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะ จบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีงาน ใหม่ๆเข้ามาช่างวัดก็จะมาอัปเดตมารีวิวให้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ